Okay. Yeah.
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับอยู่กับผมนะครับพิรชัช FCTPchannel แล้วก็ เอฟ ซี ที พี Family นะครับผมนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึงกองกำลังเขมรครับ ที่เขมรเองก็สับสนนะครับว่าจะทำอย่างไร นะครับ ซึ่งอย่างที่รายงานไปแล้วนะครับหรือหลายท่านก็บอกแล้วว่า เขมร ที่เขาลุกนะ คือ โดยสามัญสำนึกก็ต้องรู้นะครับว่าที่ตรงนั้นไม่ควรจะมีทหารไหน ไปยึดเพราะว่าต่างก็บอกว่าเป็นของเขา อ่า เช่นในพื้นที่ที่ทับซ้อนนะฮะ ไม่ใช่ปราสาทตาเมืองธมนะ นะครับเพราะปราสาทตาเมืองธมเป็นของไทย จากสันปันน้ำแต่ที่มีปัญหาเรื่องทับซ้อนเช่น เนินเจ็ดสี่ห้าเป็นต้นนะฮะ ก็คือมันเป็นพื้นที่ที่ลักษณะ แยกไม่ออกว่า อันไหนสูงอันไหนต่ำ แล้วก็ ในพื้นที่เหล่านั้น ในสองประเทศนะครับก็จะอ้างว่าเป็นของตน ถ้าแบบนี้ เพื่อ การอยู่อย่างสันติ ในพื้นที่นั้นก็ไม่ต้องมาสนใจมัน อ่าเพราะว่ามันเป็นที่ทับซ้อน หมายความว่าถ้าคุณอยากได้ที่ทับซ้อน อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ยอม ก็ต้องสู้กัน ก็ต้องสู้กันก็ต้องฆ่ากัน ในพื้นที่นั้นทั้งที่พื้นที่นั้นมันก็ไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ เพราะมันเป็นที่ล่อแหลม นะเขาเรียกว่าที่ทับซ้อน ดังนั้นที่ทับซ้อนก็คือ การที่จะมีประเทศหนึ่งประเทศใดทหารประเทศหนึ่งประเทศใด ไปอยู่ในที่ทับซ้อนและไปขุด แล้วก็บอกว่าเป็นของเขา ถ้าเขมรมาขุด ในที่ทับซ้อน ไทยก็ต้องไม่ยอมสิเพราะนั่นก็เป็นที่ของไทยเหมือนกัน ก็ทำไมไทยเขาไม่มาขุดล่ะครับสมองเขมรก็ต้องคิดสิครับ อ่าถ้าเป็นที่ทับซ้อน อ่ะถ้ามาลาดตระเวนด้วยกันมาคุยกันมากินข้าวกัน มันต้องเป็นลักษณะแบบนี้เพราะว่า ในเมื่อจะอยู่ ด้วยกันในเมื่อแผ่นดินมันติดกัน จริงๆทุกประเทศก็อยากได้ตรงนั้นแหละครับแต่ว่าเมื่อมันเป็นสองประเทศไง ต้องใช้สติปัญญาสูงนะครับที่จะเข้าใจเรื่องนี้ นะสำหรับคนเขมรนะครับ ว่าสิ่งนี้มันเป็นสากลมันเป็นเรื่องสากลที่ต้องเข้าใจ ก็ต่อเมื่อสองประเทศนี้มาติดกันมันก็ต้องมี ที่จะต้องเป็นที่ยอมรับก่อน มันต้องผ่านการเจรจา แล้วก็มีข้อตกลง เมื่อตกลงกันได้ก็ปักปันเขตแดน แต่ตอนนี้มันไม่สามารถตกลงกันได้ มันเจรจากันไม่ได้เพราะทางนี้ก็จะบอกว่า เอาตรงนั้น ทางนั้นก็บอกว่าเอาตรงนี้ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วนะครับก็ต้องปล่อยในพื้นที่เหล่านั้นเพราะมันตกลงกันไม่ได้ ถ้าตกลงกันได้นะ ประเทศไทยคงจะสร้างกำแพงแหละ เออสร้างกำแพงไปเลยทำไมจึงตกลงกันไม่ได้นั่นสิ เวลาเจรจากันเนี่ย ถ้าประเทศไทยใจดี การตกลงกัน มันก็ยาก เพราะประเทศไทยใจดี การตกลงกันนี้มันก็เลยอยู่แบบสันติไปก่อน ถ้าประเทศไทยมีอิทธิพลมากกว่าแบบนี้ แล้วเหิมเกริมสร้างความแข็งแกร่งแล้วก็ข่มขู่ ก็จะบอกว่าประเทศไทยคือตรงนี้ตรงนี้ ประเทศเขมรก็ทำอะไรไม่ได้ ประเทศไทยก็ต้องปักปันเขตแดนคล้ายๆอเมริกันกับเม็กซิโก เพราะว่าเม็กซิโกจะไปสู้อเมริกันได้ยังไง ถ้าอเมริกันบอกตรงนี้ก็ต้องตรงนี้ อเมริกันก็เลยทำกำแพงรอบประเทศเขาเพื่อไม่ให้คน เพื่อไม่ให้คนเม็กซิโกเข้าไป ดังนั้นการจะสร้างกำแพงนั่นนะฮะระหว่างสองประเทศเนี่ยหนึ่งมันต้องคุยกันรู้เรื่องสอง เมื่อคุยกันไม่รู้เรื่องจะต้องมีฝั่งหนึ่งฝั่งใดมีอิทธิพลเหนือ เหนือกว่ามาก จึงจะทำให้มีการปรับปันได้แต่ถ้าคุยกันทางบวกแล้วก็ตกลงกันได้อันนี้ก็คงจะดีมากซึ่งไม่ต้องใช้อิทธิพลใดๆตอนนี้ประเทศไทยเป็นอย่างนั้น ประเทศไทยไม่ได้ที่จะใช้อิทธิพล ว่าเหนือกว่าว่าอะไรกว่า ก็จะใช้การประนีประนอมเป็นหลัก เมื่อจะตกลงกันทีไรมันก็ไม่ได้ เมื่อไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็คาไว้อย่างนี้ก่อน แต่ในพื้นที่เหล่านี้ควรจะไม่ให้ กองทหารหรือกองกำลังของฝ่ายใดเนี่ย เข้าไปเขาเรียกว่า no man land ต้อง ดังนั้นทั้งสองประเทศก็ต้องลาดตระเวนแบบนี้ และพื้นที่เหล่านั้นก็ไม่ควรจะเข้าไป มันก็จบ แต่ตอนนี้เขมรมันไม่ใช่อย่างนั้น มันไม่ยอมรับ ข้อตกลงใดๆว่ามันเป็นที่ทับซ้อน มันก็เลยเข้าไปขุดตรงนั้นไงมันเลยเป็นปัญหา ต่อมาฮะ เมื่อคุยกันอย่างถูกต้องตามหลักแบบนี้ไทยถูก เพราะประเทศไทยไม่ได้ไปยุ่ง ประเทศไทยไม่ได้ไปขุด ประเทศไทยปล่อยให้พื้นที่เหล่านั้นยังเป็นที่โนแมนแลนด์หรือไม่ควรจะไปก้าวก่าย ไม่ควรจะเข้าไปอยู่ แต่เขมรเข้าไปอยู่นี่คือความผิดปกติ ได้ข่าวว่ากรณีนี้ฝ่ายค้านเขมร กำลังหลงทางคือจริงอยู่ฝ่ายค้านก็คือต้องคิดต่างจากฝ่ายรัฐบาลใช่ไหม คือฝ่ายรัฐบาลเนี่ยไม่รู้ว่าใครสั่งทหารไปขุดละ คงไม่ใช่ฝ่ายค้านนะ แต่ต้องอยู่ฝ่ายรัฐบาลนี่แหละครับ แต่พอเจอไทยสวนไปแล้วก็พูดตามหลักการก็อายสิครับ รู้ว่าตัวเอง รู้ว่าตัวเองทำผิด ก็จะถอยจะถอย พอแบบนี้ปุ๊บฝ่ายค้านเขมรมาเลยครับ อย่าถอย ยั่วยุด้วยว่าอย่าไปฟังรัฐบาล แสดงว่าฝ่ายค้านเขมรก็ ไม่ได้มีปัญญาเข้าใจเรื่องนี้ ฝ่ายค้านเขมรไม่ได้อยู่ที่เขมรนะครับอยู่ต่างประเทศ กำลังยั่วยุ แสดงว่าไม่ได้รักประเทศตัวเองจริง หาว่าประเทศไทย มาบอกว่าให้ หยุดขุดกลบ แล้วก็ถอยก็บอกว่า ทำไมทหารไทยสั่งเขาได้อะทำไมทหารไทยสั่งได้ เขาไม่ได้สั่ง เพราะคุณทำผิดประเทศคุณทำผิด เออประเทศไทยก็เลยไปบอกว่าไม่ควรทำอย่างนี้ เอ้าถ้าอย่างนั้นประเทศไทยก็ต้องมาขุดสิเอ้าขุดใครขุดกันคุณขุดตรงนั้นมันเป็นพื้นที่ทับซ้อน คุณจะขุดได้เฉพาะในพื้นที่ของคุณที่ไม่ทับซ้อน ไม่น่าจะเข้าใจยากอะ ฝ่ายค้านเขมรก็เข้าใจไม่ได้ครับ หรือยั่วยุไปเลย เออในเรื่องนี้ ไม่เห็นด้วยกับฝ่ายค้านของเขมรเนี่ย เออมันยั่วยุให้เกิดสงครามเลยนะ หาว่าไปยินยอมทหารไทยทำไมทหารไทยแค่บอกว่าในพื้นที่นี้ไม่ว่าจะเป็นไทยหรือเขมรไม่ควรจะมาอยู่ไม่ควรจะมาทำ เพราะในตรงนั้นที่คุณขุด ถ้าจะอ้างโดยตรงก็เป็นของไทยด้วยอ้าวแล้วคุณมาขุดที่ไทยทำไม ถ้าไทยไปขุด เขมรก็ต้องมาบอกไทยว่าไปขุดทำไม มันเป็นที่ของเขมรเพราะมันเป็นที่ทับซ้อนใครจะอ้างก็ได้ดังนั้นต้องใช้หลักสันติเอาสิ ถ้าเป็นทางการสันติสองประเทศนี้แล้วจะลบกันก็เชิญนี่ครับ มันก็มีทางเดียวคือลบกัน เมื่อไม่ชอบสันติ ก็ลบกันก็แค่นั้น ไม่ได้มีอะไร ที่จะพูดให้เข้าใจยากเลย ที่คุณขุด มันเป็นที่ของไทยด้วย ทำไมไทยไม่ขุดล่ะครับ ก็เพราะไทยมีการศึกษาไง ไม่มีใครไปยั่วยุให้ทหารของไทยจะต้องไปขุดไปยึดไปนั่นไปนี่ไม่มี แต่พวกคุณมาขุดมายึด ถ้าเป็นที่โนแมนแลนด์นะฮะ เป็นที่ทับซ้อนเนี่ย ประเทศไทยแค่ไปบอกว่าอย่ามาขุดแล้วก็ออกไปเพราะประเทศไทยก็ไม่ได้เข้าไป จบ ส่วนที่มีว่าทหารเขมรล้ำมา หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนั้น อันนั้นเนี่ยคุณจะต้องออกครับประเทศไทยจะต้องให้คุณออก เพราะตรงนั้นมันไม่ใช่ที่ทับซ้อน แต่คุณเข้ามา ในประเทศไทยจริงๆตรงนี้เองถ้าเขมรไม่ออกไป ก็ต้องลบครับ เพราะคุณได้ทำผิด หลายอย่างมาก นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะนะครับ เรื่องไม่น่าจะคิดยาก กลับเป็นเรื่องยากสำหรับเขมรและฝ่ายค้านเขมรซะงั้น โอเคครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ